มาแล้วค่ะกับคอลเลกชันใหม่ Represent x Def JAYB นะคะ ที่วันนี้ค่ะ เปิดขายเป็นวันแรกนะคะ 27 กันยายนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ JB ก็มาโพสต์ Instagram ส่วนตัวนะคะ เป็นคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม สินค้านะคะก็มีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อแขนยาวนะคะ กางเกง หมวก เคสโทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเป็นรองเท้าก็มีนะจ๊ะ ราคานะคะ ราคาหลักร้อยก็มีนะคะทุกคน อย่างเช่นตัวนี้นะคะ 54.99 ดอลลาร์นะคะ กางเกงค่ะ อุ๊ย กางเกงตัวนี้สวยมากเลย 59.99 ค่ะทุกคน กระเป๋าค่ะ 27.99 ดอลลาร์นะคะ เคสโทรศัพท์ค่ะ 25.99 ดอลลาร์นะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่แพงมากนะคะ ส่วนค่าส่งเนี่ยจะอยู่ที่ 600 บาทนะคะ เท่าที่แอดมินได้รู้มานะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าและอยากจะสนับสนุนอุดหนุน JB นะคะ สามารถเข้าไปที่ www.represent.com ค่ะ ไปต่อกันที่แจ็คสันหวังค่ะ เปิดตัวคอลเลกชันใหม่พร้อม Pop Up Store สุดอลัง สร้างความฮือฮาอีกครั้งค่ะ เมื่อแจ็คสันหวังนะคะนำแบรนด์ Team Wang Design นะคะ เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดและ Pop Up Store สุดยิ่งใหญ่ที่เมืองเซินเจิ้นณ Mix World Water Plaza เซินเจิ้น China ค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ แจ็คสันได้ร่วมงาน Pre-Launch นะคะทำเอาห้างเกือบแตกด้วยเหล่าแฟนคลับจำนวนนับพันนะคะ ที่มารอกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็เรียกว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดนะคะ ภายในงานเนี่ยมีแขกจำนวนมากนะคะ ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะ ในบรรยากาศเป็นกันเองค่ะ งานนี้นะคะ บอสหวังดูแลแขกเป็นอย่างดีมากนะคะ รวมถึงแก๊งแพนเดอะแพ็คนะคะ ก็มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ใส่คอลเลกชันใหม่ให้กับบอสหวังอีกด้วยค่ะสำหรับคอลเลกชันใหม่ Standard นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากหมากรุกจีนนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของประเทศจีนนะคะ แจ็คสันเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าหมากรุกจีนเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าในความคิดผม และเวลาเล่นหมากรุกทุกคนมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน เท่าเทียมกัน แต่วิธีการเล่นของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเคลื่อนไหว การใช้ทักษะไหวพริบต่างๆ ซึ่งนี่แหละคือ standard ของแต่ละคนนะคะไอเทมฮอตๆของคอลเลกชันนี้นะคะ สวยและเป็นธีมสีดำเรียบหรูนะคะ งานนี้บอสหวังยังทำหน้าที่เป็นดีไซเนอร์และ creative director นะคะ ควบคุมดูแลตัวเองทุกขั้นตอนนะคะ ก็เรียกได้ว่าใส่ใจทุก detail นะคะ CF ไปแล้วก็เหมือนมีพี่แจ็คตัดให้ใส่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ข่าวดีกว่านั้นก็คือสินค้าจาก Team Wang นะคะ จะมาวางจำหน่ายที่คลับ 21 เมนสาขาสยาม Discovery นะคะ กลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ แฟนตัวจริงต้องไม่พลาดนะคะ ตามไปกดได้ที่ www.teamwangdesign.com นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า